มาพี่น้องกินสมพี่น้องเอ้ย ตาแว่นเพิ่นอยากกินสมพี่น้องแม่น้องแทนเลยหามาให้เพิ่น กิน อ้าวน้องแทน โอ้ยน้องแทนนี่ เห็นสมนี่ จักแม่นยัง หากินน้อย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 ดอกพี่น้องเอ้ย กินบรายมาพี่น้องมาแจ่วหวาน พอดีพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้อง ให้ตาแว่นกินให้เบิ่งนะพี่น้องว่าสิแซ่บสินัวสันใดพี่น้องเอ้ยมามามา ตาแว่นกำลังมาพี่น้อง
มา หาสบายดีพี่น้อง กินส้มน้ำกันพี่น้องสบายดี วันนี้มากินส้มพี่น้องเลย
กับ
สบายดีป่าลุง
ประมาณเที่ยงเที่ยงกินส้ม
สบายดีป่าลุงอืม
อืม
อ้าว
แม่น
ทางล้างนะบ่กินบ่เอื้อย
แต่ตาหักตาเพียงเลยติ๊กหน่อย
บบ่
รู้จักสบายดีเลยพี่น้องเลย กินส้มมื้อนี้ พบพ่อกับตาแว่นคือเก่าพี่น้อง
เดี๋ยวสิพากินชม
กินส้ม แซ่บๆเด้อพี่น้องเนาะ
ใส่เจียวหวานในตอนเที่ยงนะพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ ส้มพี่น้อง ส้มแห้งอะไร
แม่น้องแทนแม่น้องแทนจับ
มักม่วง
ตัวจับไปตากล้องกัน
น่ะ
แตก มามามา
แซ่บ
คืนใน คืนไหมฮะอันก็ลอกกันแตกนะ
แซ่บเราส้ม เอามาใกล้ๆ
ชิมเบิ่งแซ่บบ่
แก้วพี่น้อง
เจียวปลาแดกบ้านเฮานี่
ปลาแดกนี่แหละบ้านนอกเนาะพี่น้อง ตาแว่นคือเก่าแหละ คนบ้านนอก
เป็นบ้านนอกอีกละ
พี่น้องเอ้ย
คักคัก
ครับ ไม่นะส้ม
กินมันคักคักนะพี่น้องเด้อ
พ่อพ่อกับตาแว่นช่องน้องแท่นคือเก่าพี่น้อง โอ้ยตายยิบยิบอยู่ไปเป็นหยังดอกส้มพี่น้อง ส้มแห้ง
เอาคือบ่เขาอร่อย
กินเผ็ดบ่ได้
กินเป็นไงแม่
ส้ม ส้มพี่น้อง
เฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ดให้เด็กน้อยอันสมัครขับแขกอีกเลย
มาพี่น้องมา สุดยอดเลยพี่น้อง
ไอ้กันนี่
เด้อ
น่าแซ่บพี่น้อง นะ ส้ม มันนี่บริกินข้าวกินส้มพี่น้อง กินข้าวมาแล้วแต่ยังบริท่ายซ้ำ ก็เลยมาถ่ายเอาตอนกินส้มพี่น้อง ประมาณเที่ยงๆนี่กินส้มนี่โอ้ยแต่มันแซ่บ เป็นไหนแม่แซ่บบ่เดี๋ยวไว้แซ่บไหนบ่แซ่บจังไหนเนาะ
อ้าวลานกำลังลานกำลังสิจำพี่น้องเอ้ย
ยอด
พอถามว่าขึ้นอันก่อน
จักเฮียนะ เฮ้ยสมแห้ง แก้วใกล้สิหมดแล้วแล้วเท่าแล้ว
แต่แว่นแล้วเนาะ
ตาแว่น พบกับตาแว่นเนาะส่องน้องแท่นพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะ น้องแท่นกำลังเป็นตาหักตาแพงผู้ได้แพงน้องแท่นกะ สั่งตาแว่นกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามนะ จะได้หู้เนาะพี่น้องเนาะ จะได้หู้คลิปของน้องแท่นแต่ละมือมีอย่างแน่
ลูกเจออนเด้อสองคนนี่แม่เพิ่นกำลังอิ่วผายทั้งหลังพี่น้องเอ้ยเอิ้นกินก็บ่กิน
ไม่ใช่แล้วมันนอกพี่น้อง อยู่กับ อยู่กับแดด แดดฮ้อนไปใช้ก็ได้ เจ็บที่ เดี๋ยวเพิ่งตกใจเนาะเห็นคลิปแต่ละคลิปใส่เสื้อตัวนี้ เสื้อฮักพี่น้อง
มากแห้ง
ใส่สุดเก่ามากแห้งสิมาได้ ไปใส่ออกคลิปเห็นเสื้อแบบนี้คือตาแว่นพี่น้อง
เว้นมากแห้งเสือตัวนี้ เพราะว่ามีหมวกมันกันน้ำแดดมันกลางแดดได้
หัวแม่
กินกับร้านทรายกับร้านซาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันเป็นเด็กเจี๊ยอ่อนมันจะยังไงยันนะมันจะเป็นจี้คือเพิ่นได้ช่วงข้ามป่าเพิ่นน่ะเด้อ
พี่น้องวันนี้คลิปสั้นๆนะพี่น้องเนาะกินส้มน้ำกัน คำสุดท้ายพี่น้อง เอาแบบเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่บวงกระไดเนาะอ่าสดบวงเลยอ่ะ เน้นๆพี่น้อง เยิ่มเลย สุดยอด มื่อนี้ ตาแว่นมีนัดพี่น้องเลยคลิปสั้นๆ
จักนัดสิไปทางไหนล่ะ
เหมือนบอกก็ได้เนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ที่สงใจว่ามันนัดอย่างนัดกับน้องไก่พี่น้องเอ้ยอืม มื่อนี้ตาแว่นนัดกับน้องไก่
หาหนองไก่
ที่ไปหาน้องไก่พี่น้อง
ยังไก่หิวน้ำ
หักหลายน้องไก่ หาข้าวหาน้ำไปกินคุ้มเมื่อพี่น้อง ถึงสิหักน้องไก่สำใดกัดลืม เอฟ ซี บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี รับผู้ส้มพี่น้องบ่ได้
ขอบใจเด้อผู้ติดตามขอบใจเพื่อนเด้อติ
ลืม หัก เอฟ ซี คนเบิ่งคนแย่งอะไรพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อผู้ติดตามน้องกัน
ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้องใจพี่น้อง
ขอบใจเด้อผู้ติดตามเขาแล้ว
อ้าวน้องแทนน้องแทนอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปบ่ได้อีหยังลูกอีหยัง
ซ้อนกันเนาะ เอาละพี่น้อง ไปเลยละจบคลิปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอกันไหมพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเนาะ ไปหาน้องไก่ก่อนพี่น้อง
ข้าวแห้งกันไก่
นัดน้องไก่ หักหลายกับน้องไก่นี่หาหาให้กินคุ้มเมื่อ ซึ่งที่หักสำได้ก็ลืม เอฟ ซี นะพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้กินฮอดหลาย เอฟ ซี รัก เอฟ ซี บ๊ายบาย
เพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือซองไอ้น้อง กับน้องแทนน้อยน้องแทนน้อยถือหมวกซองหน่วยบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยหักถือ บ่กินควายหักถือคอก็บ่หายพี่น้องเอ้ย ยอมน้องแทนลาย ไปพี่น้องไปรับส้มตอนต่อไปอีพี่น้องเอ้ยตาแว่นจบคลิปเพียงเท่านี้แม่น้องแทนก็ต่อคลิปต่ออีพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าป้าเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นห่อข้าวต้มขนมเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง มาหอนเฮือนเอื้อย เฮือนเจอ่อนพอดีพี่น้องเลย
เออสบายดีพี่น้องเอ้ยห่อข้าวต้มเด้อ
โอ้ห่อข้าวต้มใส่ในถั่วพี่น้อง
อืมแต่แซ่บเด้
อืมเป็นตาแซ่บเด้
เด้
ป๊า
อเฮ็ดบ้านเฮาเด้อ
ย ห่อข้าวต้ม
กินข้าวต้มคักๆได้บัดนี้เอามากินน้ำกันเด้อ
ออกมากินน้ำกันเด้อไม่ใหญ่เพิ่นว่า
อืมมากินน้ำกัน แซ่บจะได้ข้าวต้มบ้านนอก
ห่อเห็นยังปะห่อกินนี่
ห่อกิน
กินแล้ว คือสำคัญเนี่ยละเกี่ยวเลย
อืมบื้ออื่นถือจอมหันพี่น้องเอ้ยจ้าแม่น้องแท่นสิได้ยังเด้ <laughs>
ทั้งอยากลูกแน่ตัวแม่
ทั้งอยากลูกน้ำแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แต่ว่ายามมื้อเช้าน้องแท่นบ่ ไหวเจ็ดโมงน้องแท่นจะได้ตื่นเด้อพี่น้องเอ้ยมาอยู่พี่นะ
อืมนั่น
จนแม่เฮ็ดหยังแล้วเพื่อจนได้ตื่น เพราะว่าเพิ่นนอนกับพ่อเพิ่นสองคน เจ็ดโมงบางทีก็หกโมงเพื่อจนได้ตื่นพอดีเฮ็ดหยังแล้วนะพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีเฮ็ดหยังแล้วเบิดพอดีน้องแท่นก็ตื่น บ่ได้ยากน้องแท่นนะ
เขาก็จักอุปบอกเอามึงหุมาพี่
ฮะ
เจ้าจักเอาเอามึง
ต้ม
อืม
ห่อหลาย
บอกเขาบอก
ป้าบ่แม่นได้สิบปลายก็โคมพุติป้า
พ่อบางหันสิบเจ็ดถูก ก็พอดีอันบักสู้ขึ้นมาแน่กะเมื่อร้านอยู่พุ่นแน่
อืม
มันก็เอา เอาจักโค้งจักมันเอาอีก
เขากำยังคนนึง
ไม่มีอะไรเลย บ่มีหยังเลยมีใหญ่เอ้ย
มันจะติดขึ้น
นั่งก็ช่ออยู่นี่แหละ
อึดแนวกินแนวอยากเนาะ
อึดนักอยู่นักกิน ถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้กิน
คันบ่อึด คันมีเงินน่ะพอได้กินคันบ่มีเงินน่ะบ่ได้กิน
แม่ว่าอีกแน่สาวเอ้ย ถ้ามีเงินมันก็ได้
บ่มีเงินนี่แล้
อืมอึดแต่แท้
วบ่มีเงินนับเงินเดือนเนาะ
เงินนี่จะแม่นมันอึด หาที่ซื้อกินกันยะ
เดี๋ยวมาแต่ที่ใด
ตาแว่นเพิ่นกินสมกับลานลานลานพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลน้ำโดดแหละ
ของก็บ่บ่ สองเนาะ
ห่อไว้ค่ะ
โอ้ยเถามาแล้วไปยากมายาก ไปหาอาบน้ำก่อน
อืม ยายเฒ่าเพิ่นจะไปอาบน้ำพี่น้อง
นายกับครัวกับเขาไปตุ้งไปกันหลายพ่อเพิ่น
แม่น้อง แม่น้องแทนกระจบคลิปเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะบ๊ายบาย